สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเด็กจิ๋วมา
เอ้ย
หัวหินนะคะเด็กๆเด็กจิ๋วไม่ได้มาเท้าเปล่ามือเปล่านะคะเด็กจิ๋วมีนี่เลยค่ะแต่แต่นี่ค่ะมันคือ อะไรแค่มือเด็กจิ๋วไม่รู้
อ้าวสกูตเตอร์สิคะ
อ๋อทับเท้าตัวเองอ้าวเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วดูจะลำบากทำไมคะเนี่ยหนูทำท่าอะไรหนู
อ๋อ ต้องขอบขอบขอบเพราะคุณร้านที่ส่งสกูตเตอร์มาให้เด็กจิ๋ว
คือคำ เออ Globber Thailand ค่ะ Globber Thailand ส่งสกูตเตอร์สีชมพูหวานแหววมาให้น้องพริมเลย
ขอบคุณ แหววขอบคุณนะคะ
อ้าวเขารู้กันเด็กจิ๋วชอบสีชมพูอะคะ
เฮ้ย
เขาไม่รู้หรอกค่ะ เขาเห็นเป็นเด็กผู้หญิง เขาก็ส่งสีชมพูจริงๆ พิมพ์ชอบสีฟ้า แต่สีชมพูก็โอเคใช่ไหมคะอัง globber บอกแม่ว่าอะไรคะ
เฮ้ย
คะ
อะไรคะ
อ๋อจะโชว์เล็บให้โชว์เล็บแคมอาอ่าคัดคัดคัดอ่าขอโชว์เล็บก่อนนะคะอ่าอ่า
อ๋อ นี่เล็บเป็นหัวใจสวยมากเห็นไหมคะอ่ะมาวางบนมือคุณแม่ เพราะว่าเขาไปทำเมน pedicure เล็บมา manicure pedicure
อ๋ออ่าต่อต่อต่อค่ะไม่เกี่ยวนะคะอ่า
อืม ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวกับสกูตเตอร์ อ๋อเขาต้องกางมาอย่างเงี้ยกลัวเล็บเขาเสีย <laughs> คือเราเอามาหัวหินเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะที่นี่มันกว้างขวางค่ะ เล่นสนุกสนานบ้านเรามันดงห้องเด็กเล่นมันก็เล่นได้วนไปวนมาแคบๆใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ่าตกลงพิเศษไงคะเด็กอาจารย์
อ๋อเขาบอกเขาบอกว่ามันมีตัวล็อกล้อสำหรับคนที่หัดเพิ่งเด็กเพิ่งหัดเล่นเนี่ยล้อมันจะไม่ไม่ไม่แกว่งอ่ะ แล้วมันก็จะจะง่าย เดี๋ยวลองดูไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน
เด็กที่เพิ่งเล่นเหรออ๋อไม่เป็นไรเด็กอยู่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลงเลย
ไม่ต้องล็อกล้อใช่ไหมอ๋อเคยเล่นแล้ว
ใส่ไปใส่มาได้
แล้วก็ไอตัวเนี้ย
ไม่เป็นไร
T-bar เนี่ยมันปรับได้สามระดับตามความสูงของเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูก่อน
เนี่ยปักตรงนี้ค่ะ
อุ้ย เดี๋ยวนะคะอ้าวมันไม่ออกมาคะ ออกมาก่อน
เพราะไม่กล้ากดแรงกลัวเล็บเจ๊ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก็ออกมาสิคะอ่ะ
ร้อนกันนะ
กลัวเล็บเสียกลัวเล็บเสีย เล็บก็สวย
อันนั้นกี่บาทคะแคมูล
ไม่กล้ากดแรงคือปกติ
สองพันเจ็ดนะคะ
โอ้โหแข็งอะ
สามารถสามารถไปดูรายละเอียดใน Facebook Globber Thailand Globber สะกดอย่างนี้ Globber อย่างนี้ค่ะ G L เนี่ย สามารถไปดูที่ Globber Thailand ได้ Globber สะกดยังไงคะลูก
G L O B B E R
อ่ะอ่าโอเค อ่านว่า Globber
กรับเหรอ
<laughs> Globber Thailand โอเคอุ้ยขอโทษขอโทษ
กรับ โอ้ ย
นี่มันจิ้มลงมาอย่างนี้ได้เลยปะคะ
ไม่ใช่ค่ะมันมีล็อกของมัน
อ้าวตายแล้วคุณแม่มั่วค่ะ อ๋อคำว่า Globber ด้วย
ต้องกดลงไปแรงๆ
อ๋อ อย่างนี้ค่ะ
เอาร้องยังคะแคมอ่า
นี่ล็อกแล้วค่ะ
เห็นไหม
ขอโทษค่ะ คุณแม่ไม่รู้ อ่ะ ตรงนี้อย่างนี้อ่ะ อ๋อ อ่ะน้องพิมพ์ยืนก่อน ปรับระดับความสูง อันนี้เตี้ยไปหน่อย
ได้ไม่เป็นไรนี่
ไม่ใช่อันนี้มัน <laughs> มั่วมั่วมั่วยืนกัน อ่ะ เดี๋ยวแม่แม่ดึงขึ้นมานะว่าพิมพ์ว่าตรงไหนเหมาะ อันนี้เหมาะไหม
ไม่
ไม่เหรอ
สูงสุดเลยแคมูลเขาโตแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่ะน้องพิมพ์ขยุบ
รู้สึกว่าต่ำมากเลย
ต่ำมาก อ่ะ
ต้องสูงสุดเลยแคมูล
อย่างนี้เหรอ
นี่สุดยังคะ
ยังได้อีกระดับหนึ่ง
อ่า อย่างนี้ไหมคะเด็กจิ๋ว
โอเค
อ่ะสูงสุดเหรอเดี๋ยวล็อกกันค่ะ อ่ะล็อกก่อน
เวลาจะกดเบรกก็กดตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนค่ะ โอเค
นี่นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะก็จะมีล้อใสๆนะ ถ้าเกิดมันวิ่งเร็วมันจะมีไฟ
ล้อใส่ใส่ ฮะมีเหรอคะเขาไม่ได้บอกว่ามีนะแม่แม่ว่าไม่มีค่ะเขาคิดเอง
คิดไปเองเหรอคะเด็กจิ๋ว แล้วล็อกล้อคืออะไรแคมูล
เดี๋ยวนะเขาบอกล็อกไม่ให้ล็อกมันแกว่งคุณแม่ก็ไม่รู้ล็อกยังไงค่ะคุณแม่ยังไม่ได้อ่านคู่มือ อันนี้มั้งอ่ะ เดี๋ยวนะอ่าอันนี้อันนี้ถ้าอันนี้คือไม่ได้ล็อกมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แก่งแกว่งแกว่งแต่ว่าถ้าล็อกเนี่ยคาดว่าจะให้มันตรงๆอย่างเดียวเด็กจะได้เล่นง่ายๆคุณแม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
โอ้เด็กจิ๋วขั้น advance แล้วค่ะ
ไม่หรอก
ไม่ล็อกโอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยไหมคะลูก ที่ตรงเนี้ยข้างๆห้องเราอ่ะ
นี่คือไม่ได้ล็อกหรอกค่ะ
เป็นลานยาวอย่างนี้เลยน้ำหนักกี่กิโลคะ เมื่อกี้ที่ไปช่องเฮ้ย
แปดสิบ
ยี่สิบสี่ค่ะน้องพิมหนักยี่สิบสี่
แปดสิบหนักกว่าป้าอีกลูก
เขาบอกว่าอันนี้รับน้ำหนักได้ห้าสิบกิโล
อ๋อ
หูงี้คุณแม่ก็เล่นไม่ได้สิหนูจะลองดูอ่ะไปอุ้ยเบาอ่ะเบามากเลยค่ะอ่ะหนูจะไหลไปเลยหรือว่าไงคะ
มาเบอร์มาก ไหลไปเลย
อ่ะแต่ว่าตรงนี้
มันมีติดต้นไม้ค่ะเด็กจิ๋ว
ติดต้นไม้ค่ะติดต้นไม้
เฮ้ย
แล้วเวลาเบรกทำไงอะคะลูก
ดีไหม
ก็กดเบรก
อ๋อกดข้างล้อหลัง
นี่ไง
เฮ้ยดูมันสวยงามอ่ะปะปะมา
นี่
อ้าวเดี๋ยวจีจะพาไปดูสระว่ายน้ำกับทะเลนะคะ
เล่นง่ายไหมลูก ต้องให้แม่ล็อกล้อให้ไหมคะ
ไม่ต้อง
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเล่นเก่งแล้วเอาไหนถ่ายถ่าย ว้าว
ระวังชนระวัง
แล้วเบรกยังไงเบรกยังไง อ๋อ แม่อยากลองเล่นบ้างได้ไหมอะ
แคมูลเกินห้าสิบแล้ว
ห้าสิบ
เดี๋ยวมันพังใช่ไหมแต่ดูมันมันมันเล่นง่ายดีนะ
ค่ะ
โอ้ โหไม่ต้องเดินเลยอ่ะโอ้ สบายเอาเอาถึงสระว่ายน้ำแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะเลยค่ะเด็กจิ๋วกลับมาค่ะ
เลยสระ มาดูสระก่อนนะคะ
เว้ยเฮ้ย ให้จับอย่างนี้ได้ด้วยแล้วมันวิ่งหนูยังอยู่นะ
เออไม่ ไม่ควรค่ะ
เฮ้ยเก่ง
ไม่ค่ะ
เย้ อ้า ทำได้ด้วยอ่ะ ทำไมทำได้อ่ะเก่งจัง ชมเวงชมตัวเอง ระวังตรงนี้เฮ้ยยังได้อีกอ่ะ เจ๋ง นี่ เฮ้ยไม่มองทางข้างหลังได้ด้วยอ่ะเก่งวะอันตรายนะน้อง
อืม
คะเนี่ยน้องพิม
แม่นี่ไง
อ่าทะเลอยู่ข้างหน้าเราแล้ว แต่ตรงทะเลมันจะไม่มีลานแข่งให้เราไปวิ่งนี่ไง
พุ่งกลับเลย เคลองกันนะคะ คุณ globber Thailand นั่งนะคะเด็กจิ๋วไปทะเลก่อนค่ะ บ๊ายบาย